ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นงานตัวยาวนะคะ ปีกแคบนะคะ ลำ8 มิลนะคะ ความแรงนะคะขึ้นอยู่กับการใช้ยางของเรานะ มันจะมี roller นะคะ ที่ปีกอยู่ 4 ตัวนะคะ ฝั่งนี้2นะคะ ฝั่งนี้2เราจะเพิ่มยางได้2อีกหนึ่งเส้นนะ ใช้ยางได้2เส้น ตัวหลักนะคะ เส้นหลักก็คือเส้นที่ติดกับตัวส่งลูกนะคะ อันนี้จะเป็นงาน2ระบบเขาจะมีตัวส่งลูกนะ ถ้าเราอยากได้ความแรงเพิ่มขึ้นเราก็เพิ่มยางได้ หรือว่ายะตั้งยางตัวนี้นะคะ ความแรงแลกกับการดึงนะ มันจะดึงยากแต่ว่าแรงดีดมันเยอะมันก็จะแรงนะคะ เดี๋ยววิจะ test ให้ มีคนถามตลอดเนาะว่า safe อะค่ะ safe อะเรา safe ก่อน ขึ้นยางได้ไหมคือได้นะ จริงๆขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนเนาะจริงๆ ถ้าปลอดภัยก็คือลูกค้า safe ก่อนอะมือซ้ายกดไปทางขวาอะมือซ้ายกดไปทางขวานะคะ แล้วก็ขึ้นยางเรา safe แล้วเราขึ้นยางเลยอะนะคะ แบบนี้นะ โอเคนะ โอเค safe แล้วทีนี้ขึ้นยางแล้วก็ใส่ลูกนะคะ เอาลูกใส่ลงไป ลูกเขาจะลงมาที่ตัวส่งลูกนะคะ เดี๋ยววิจะลอง ทิ้ง ดิ่งไปให้ดู ลูกค้าเห็นไหม ลูกเขาจะไม่ไหลลงนะคะ ถ้ามันมีแม่เหล็กอยู่ที่ตัวส่งลูก เห็นไหมเห็นแม่เหล็กอยู่ที่ตัวส่งลูกเห็นไหมคะ มีลูกเขาอยู่ที่ตัวส่งลูกนะ ทีนี้เรา safe ไปแล้วนะคะปลด safe นะคะ มือขวากดไปทางซ้ายปลด safe นะคะ การ ตั้งยางขึ้นอยู่กับแรงคนนะ ส่วนการยิงก็อยู่ที่บุคคลนะคะสายตาคนเราไม่เท่ากันนะ ค่ะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาคุยทักมาถามได้นะคะ เป็นงานสองระบบทุกตัวค่ะ ใช้ลูกกลมได้แล้วก็ใช้ลูกดอกได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ